ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทั้งหลายครับพบพ้อกับผมคือเก่าครับจ่อยโคกขามครับมื้อนี้ครับพาพี่น้องมาหาอยู่หากินพี่น้อง มื้อนี้พาพี่น้องมาหาใส่เบ็ดครับ ก็เบ็ด จักสี่สิบคันเนี่ยนะครับมื้อนี้ก็ได้เหยื่อไส้เดือนเนาะครับเนาะ เหยื่อไส้เดือนครับนี่ครับ เหยื่อไส้เดือนครับพี่น้อง อันนี้ครับไม้ครับ หน้าครับฝน ตกอยู่เลยครับพี่น้อง มื้อนี้ก็ใส่ลุยฝนแล้วครับ ไปครับสำหรับผมมาบอกไรครับพี่น้อง หมายนี่แหละครับ นี่ครับ เอาขอ โตใส่เบ็ดกันนะพี่น้อง ก็ไปลุ้นน้ำกันครับ เอาครับ อู้ ครับ ตีครับ บังเลยครับ พี่น้อง ได้ช่วงเวลาไปยุไปลุ้นนะครับเนาะ ไปครับไปลุ้นน้ำผมครับ ไปพี่น้องอู้ ครับ ลุ้นกันครับ ตีครับ บังเลยครับ ลงใส่เบิ่งครับ ยำเว้นครับ ใส่เบ็ดยำเว้น <laughs> ปกติใส่ตลอดคำครับ บทท่าน นี่เราบอลอน หอยเนี่ย หอยขี้เหนียวบดเลยพี่น้อง เอาครับ ใส่ยางนะพี่น้อง พี่น้องพี่น้องพี่น้อง พี่น้องดูเดี๋ยวพี่น้อง โอ้จุกปลาคอครับ อย่าไปวังกี้พี่น้องว่าท่านกิน เอาเดี๋ยวแจมพี่น้อง ไปตัวครับ ไปลุ้นกันต่อพี่น้อง ในแต้มนึงแล้วครับเมื่อกี้ครับ เด็กปลาคอ โอ้ดึงเงี้ยไปกินที่พี่น้อง หลุด เอาใส่เงี้ยก่อนพี่น้อง ไปครับลุ้นต่อพี่น้อง ปลาคอปลาคอปลาคอพี่น้อง เห็นไหมครับ โอ้ ตีแต้มครับ เอา เอาน้องอีกสองแต้มครับ เอาขอปลดก่อนนะครับ ไปลุ้นต่อพี่น้อง มันเบียดอยู่นี่บ่โมเมน โอ้ ดึกดึกดึกแล้วพี่น้อง ปลาคอปลาคอพี่น้อง โอ้ ครับ อีกแต้มนะครับ คอ เอาแต้มสามพี่น้อง โอ้คือตัวครับ เอาครับลุ้นต่อครับ ไปต่อพี่น้อง สามแต้มนะครับ เอ้ย หล่อนอีกแล้ว เอาขออนุญาตใส่งานพี่น้อง เนาะพี่น้องบางขั้นอีกพี่น้อง ถือปน้อยเนาะ โอ้ ดึงเงี้ยไปกินพี่น้อง ถือปลาปลาปลาคออีกแล้วพี่น้องพี่น้อง ปลาคอครับ เอา ไปเรื่อยๆโอ้ย เอา ติดปลาคอเลยพี่น้อง เอาเตรียมซีพี่น้อง ไปพี่น้องลุ้นต่อครับ พี่น้องพี่น้องมึงเบ็ด มึงคันนี้คันนี้ โอ้อยู่บ่น้อยเนาะ โอ้พี่น้อง รุดครับรุด โอ้ รุดเลยครับ โอ้เสียดายเสียดายพี่น้องเอา ลุ้นต่อครับ ครับในอีกแต้มแล้วครับ ปลาคอครับ ไปดูกันต่อพี่น้อง ไม่พี่น้องพี่น้องเบ็ด เบ็ดผม ผมนะ ถือป่ะนี่พี่น้อง ครับเบ็ด โอ้ยจุ๊บจุ๊บ อยู่บนห้องเนาะ โอ้ หลุด หลุดพี่น้องหลุด บ่อยู่ครับ บ่อยู่พี่น้อง หลุด เอารุ่นต่อพี่น้อง เงาๆครับ พี่น้องพี่น้องปลาค่อยแล้วครับ ได้อีกแต้มครับ กำลังใส่เงียอยู่ครับเบิ้งขั้นตรงขามกันครับดึงขึ้นมาครับติดปลาคอครับ เอาเจียวพี่น้อง ไปรุ่นหลังต่อไปพี่น้อง ไปรุ่นกันต่ออีกพี่น้อง เหลือหลายขั้นอยู่ครับ ขั้นนี้บอลลอน ขั้นนี้เงียก็บอลลอน อู้หลอนพี่น้อง กินแตะเงีย โอ้ยเบ็ดคันนี้ก็จมพี่น้อง บู หลุดอีกแล้วพี่น้องเอ้ย หลุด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  โอ้เสียดายพี่น้อง เอา ดูหลังต่อไปพี่น้อง ไป รุดกันยาวๆเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ย พันหยาหน่อย เอาปลาคอยเด้อพี่น้อง ปลาคอปลาคอ อู้ ลุดลุด นี่เกือบลุดมือพี่น้อง โอ้ เบ็ดขาดน้ำ ครับ เกือบลุดมือพี่น้อง ปลาคอกำลังดุนงามนะครับ โอ้ย ไปอีกพี่น้อง โอ้พี่น้องพี่น้องเบิ่งเบ็ดผมคันนี้พี่น้อง ทึกทึกพี่น้อง โอ้ ไปทางใดนอนเนาะ ไปยังนอน อยู่บนพี่น้องน้อย โอ้ หลุดพี่น้อง หลุดอีกแล้ว โอ้ย เพราะมันพันหญ้าเลยครับเป็น ปลาเซปลาไหลครับ หลุด หลุดเลยพี่น้องขั้นนี้ เอา ไว้ดูอีก อุ้ยเสียดายพี่น้อง เอาต่อครับ ได้แต้มแล้วพี่น้อง ปลาคอ หลุดใส่งามๆเนี่ยครับ เอาจวดเด็ดตัวเพชร ไปต่อพี่น้อง พี่น้องพี่น้อง ขั้นนี้ถึก เบ็ดงงงเลยครับโอ้เห็นปลาไหลแล้วพี่น้อง ครับปลาไหล ถึกปลาไหลพี่น้อง อุ้ยนี่ปลาไหลพี่น้อง อู้ หลุดซ้ำพี่น้อง ห่างเอ้ย <laughs> หลุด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  ครับ สรุปผลงานเนาะครับเนาะ เบ็ดสามสิบหลังครับ ก็พอได้ต้มได้แกงอยู่ครับพี่น้อง ครับ ได้แต่ปลาช่อนล้วนๆครับปลาคอล้วนๆครับ ครับ กับไม้นี่ก็ถือว่าผ่านเนาะครับเนาะพี่น้อง ใส่ เบ็ดลุยฝนเลยครับเมืองเวียนนี่ครับ เอาคลิปหน้าครับ ผมจะไปทางใดก็ฝากติดตามด้วยนะครับเด้อ คลิปนี้ก็ขอทิ้งไว้แค่นี้ครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับฝากติดตามด้วยนะครับ ครับกล่าวคำว่าสวัสดีครับ